อยากใช้เปลมุ้งแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ซื้อมาแล้วงงๆแกะออกมา ต้องทำยังไงต่อ วันนี้เรามีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมขุนไปไหนมาบ้างจาก YouTube Channel ไปไหนมาบ้างนะครับ พอดีผมได้เปลมุ้งมาหลังหนึ่งเป็นเปลมุ้งลายพรางแบบนี้นะครับ จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อหรอก แต่ว่าได้รับส่วนลดจาก lazada นะครับ ซื้อของเขาเยอะเขาให้ส่วนลด หนึ่งร้อย บาท เอาไปซื้ออะไรก็ได้นะ แล้วพอดีโฆษณาเปลมุ้งมันขึ้นมาพอดีนะ ก็จัดไปครับ ตอนนั้นจริงๆราคาเต็มมันน่าจะอยู่ประมาณ สองร้อย นิดๆนะฮะ แต่ว่าตอนนั้นมันลดราคาพิเศษด้วย เป็นช่วงโปรโมชั่นเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาทนะ แล้วผมมีส่วนลดอีกร้อยหนึ่ง ผมก็เลยจ่ายส่วนต่างเปลมุ้งหลังนี้นะครับ จ่ายไป หกสิบสี่ บาท ก็คือ <laughs> ได้มาในราคา หกสิบสี่ บาทนะครับ ต้องขอบคุณคุณบีที่ขยันหาส่วนลดมาให้นะ แกะออกมาก็งงๆครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ซื้อเปลมุ้ง ไม่เคยซื้อมาก่อน ไม่เคยเจอ ไม่เคยใช้เปลด้วยซ้ำนะฮะ ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ข้างในนี้ไม่มีเชือกมาให้ด้วย <laughs> นะ ไม่มีเชือกที่เอาไว้ผูกกับต้นไม้ครับ มีแต่เชือกที่เอาไว้ผูกกับหัวเปลท้ายเปลนะ ผูกกันเองประมาณนั้นนะนะ ก็เลยต้องหาข้อมูลในเน็ตครับว่าใช้เชือกแบบไหนดี ความยาวเท่าไหร่ดี แล้วก็พบว่าการซื้อเปลมาผูกเนี่ย มันผูกได้หลายแบบมากๆนะครับ ไม่ว่าจะผูกเชือกกับเปล แล้วก็เอาเชือกอีกเส้นหนึ่งมาผูกกับต้นไม้แล้วต่อเชือกกันก็ได้ หรือจะใช้คาราเบนเนอร์ในการเกี่ยวนะ แล้วก็ซื้อเชือกที่ทำมาพิเศษสำหรับคล้องต้นไม้ให้มันใช้งานง่ายๆ หรือว่าจะใช้เชือกเส้นเดียวใส่ไว้ในหัวเปลยาวๆเลย แล้วเอาเส้นนั้นไปผูกกับต้นไม้ก็ได้นะครับ แล้วเงื่อนที่ใช้ผูกก็มีเยอะแยะมากมายหลายแบบนะครับ ผูกได้หลายแบบมากๆ เพราะฉะนั้นการผูกเปลจริงๆแล้วมันไม่มีผิดไม่มีถูก มันอยู่ที่ว่าถนัดแบบไหนมากกว่ากัน เดี๋ยววันนี้จะแกะให้ดูครับว่าในนี้มีอะไร แล้วก็ลองผูกให้ดูด้วย เป็นไอเดียคร่าวๆนะ ไม่ใช่ไม่ได้บอกว่าเปลทุกหลังต้องผูกแบบนี้นะครับ ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูว่าเราถนัดผูกเปลแบบไหน ไปดูกันเลยครับ เอาละครับ มาแกะให้ดูกันก่อนนะ ว่าถ้าซื้อมาแล้วเนี่ยจะได้อะไรมาบ้าง แกะออกมาครั้งแรกครับ ผมรู้สึกว่าเนี่ยเหรอเปล <laughs> มันกางออกมาแล้วมันไม่เหมือนเปลเลยนะ มันเหมือนผ้าห่มมากกว่าครับ มันเป็นผืนแบบแบนๆสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ ยาวๆนะครับมีความยาว จากหัวเปลถึงท้ายเปลเนี่ยยาว ประมาณสองเมตรยี่สิบมีความกว้างอยู่ประมาณเมตรสามสิบนะมาตรฐานเปลบ้านเราก็ประมาณนี้นะครับเปลแบบเปลทำที่ทำขายนะแต่ว่าถ้าเป็นเปลราคาแพงหน่อยนะครับ ความยาวของเปลเนี่ยมันจะยาวมากหน่อยอาจจะประมาณสองเมตรครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่า เท่าที่หาข้อมูลมาก็คือ บริเวณหัวเปล มันจะถูกมัด แล้วมันจะแคบนะครับมันจะแคบนะยิ่งเปลมีความยาวมากๆเนี่ยบริเวณใกล้ตัวเราเนี่ยมันก็จะยิ่งบานออกนะครับใกล้หัวเปลมันจะยิ่ง โดนรวบเข้าไปอ่าถ้าถ้านอนตรงหัวเปลเนี่ยเราจะเหมือนถูกบีบ นึกออกใช่ไหมอ่าหัวเปลท้ายเปลจะถูกบีบนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งเปลยาวมากๆเนี่ย มันก็จะยิ่ง บีบเราน้อยลงอ่าประมาณนั้นก็แล้วกันนะครับ เชือกที่เขาให้มานะครับบริเวณ หัวเปลด้านหนึ่งเนี่ยเขาจะให้เชือกมาตอนแรกไม่ใช่เชือกแบบนี้นะไม่ใช่เชือกเส้นนี้นะครับ อันนี้คือเปลี่ยนแล้วนะตอนแรกจะให้มาเป็นเชือกสีเขียวโผล่มานิดเดียวสั้นๆเชือกเส้นนั้นเนี่ยเอามามัดมัด เปลเข้าด้วยกันเพื่อที่จะลูดอย่างนี้ แล้วก็เอาเชือก มาต่อกับเชือกอีก เส้นหนึ่งเพื่อไปคล้องกับต้นไม้แต่ว่าตำแหน่งการผูกเปลของผมเนี่ยไม่ได้ต้องการความยาวมากนะครับผมมีตำแหน่งที่เล็งไว้แล้วว่าจะผูกตรงนี้แหละผูกกับต้นไม้ต้นนี้แล้วก็ต้นนี้นะครับ ต้นไม้ห่างกันไม่มากเพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนเชือกเลยผมเปลี่ยนเป็น เชือก เส้นนี้ความยาวตลอดทั้งเส้นคือห้าเมตรนะครับแล้ว สอดเข้าไปเปลี่ยน มีวิธีเปลี่ยนอยู่ก็คือมัด มัดกับเชือกเส้นเก่าแล้วค่อยๆดึงนะให้ให้เชือกมันเข้าไปอยู่ในในเปลได้แบบนี้นะครับทีนี้ผมก็ไม่ต้องต่อเชือกละผมก็เอาเชือกเส้นนี้ที่มันติดกับเปลอยู่แล้วอ่ะ มัดกับต้นไม้ได้เลยทั้งหัวและท้ายก็จบแล้วนะครับ เชือกแล้วมีอะไรอีก เปลมุ้งก็จะต้องมีมุ้งครับซึ่งมุ้งเนี่ยเขาก็เย็บติดมาเลยนะ มีซิป เพื่อที่จะเข้าออก หนึ่งด้านรุ่นนี้มีซิปหนึ่งด้านนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะมัดเปลเราจะผูกเปลเนี่ย เราต้องดูด้วยว่าเราจะขึ้นลงทางไหนซิปมันมีอยู่ด้านเดียวนะไม่ใช่ลงซ้ายหรือลงขวาก็ได้มันมันเลือกได้แค่ด้านเดียวนะครับเราก็ต้องหันเปลให้ถูกก่อนจะผูก แล้วก็ตัวเปลมุ้งรุ่นนี้ก็จะมี ตัวท่อ พี วี ซี เป็นโครงมาให้เพื่อที่จะ ยึด ให้ตัวเปลมุ้งมันคงรูปเป็นห้องโถงให้เราเข้าไปอยู่ห้องโถงเรียกซะใหญ่เลยนะ เป็นลักษณะเป็นมุ้งบานออกให้เราเข้าไปอยู่ข้างในได้นะครับเย็บมาติดมาเรียบร้อยเลยเพราะฉะนั้นเวลาเก็บแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นทรงแท่งยาวๆความยาวก็ยาวกว่าท่อ พี วี ซี นี้นิดนึงนะ ลักษณะการตัดเย็บเอาตรงๆแค่พอใช้ได้ เนื่องจากผ้ามันเป็นผ้าค่อนข้างลื่นด้วยนะเชือกหรือว่าเส้นด้ายที่เย็บลงไปเนี่ย มันมันเกาะกับตัวผ้าของของเปลไม่ค่อยจะอยู่เพราะว่าผ้าของเปลมันเป็นผ้าลื่นๆนะครับมีโอกาสที่ตะเข็บมันจะขาดแล้วมันจะ มันจะหลุดตะเข็บหลุดอะไรเงี้ยก็มีบ้างมีได้บ้างนะครับ รู้สึกแบบนั้นนะนะรู้สึกว่ารอยเย็บไม่แน่นหนาเท่าไหร่คือคือไม่ได้แน่นมากแค่พอใช้อันนี้ต้องเทียบกับราคาด้วยนะผมว่าราคานี้คุณภาพนี้ผมว่าโอเคแล้วนะครับซื้อโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลย <laughs> นึกออกไหม เราควรจะใช้เชือกความยาวสักเท่าไหร่ดีนะครับผมคิดว่าความยาวเชือกนะซื้อเชือกเส้นละสิบเมตรเชือกแบนแบบนี้นะครับเส้นละสิบเมตรมาตัดครึ่งก็ได้จะได้ข้างละห้าเมตรสำหรับผมผูกเปลตำแหน่งต้นไม้มันไม่ไกลกันมากก็ใช้แค่ห้าเมตร ต่อข้างก็พอนะพอร้อยเข้าไปแล้วเนี่ย เวลาผูกก็คือรวบทั้ง รวบแบบเนี้ย รวบไปเป็นคู่นะครับแล้วก็ไปผูกกับต้นไม้เนี่ยเพราะฉะนั้นความยาวที่ออกมาจากเปลเนี่ยมันก็จะเหลือแค่ประมาณสองเมตรห้าสิบ ผมทำแบบนี้เนี่ยถ้าเผื่อว่าเจอต้นไม้ที่มันไกลกันมากๆผมก็สามารถ มัด เหลือเป็น ข้างเดียวนะ มัดตัวนี้ไว้ มัดหัวเปลไว้แบบนี้นะครับแล้วก็เชือกปลายเชือกด้านนี้ เอาไปมัดเส้นเดียว ตัวนี้ก็จะมีความยาวถึงเกือบเกือบห้าเมตรเลยนะเพราะฉะนั้น ข้างละห้าเมตรสองข้างก็คือสิบเมตรนะครับสามารถที่จะมัดต้นไม้ที่อยู่ห่างกันได้มากนะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วคงไม่มีใครมัดเปลกับต้นไม้ที่อยู่ห่างกันสิบเมตรนึกออกไหม เพราะว่าเพราะว่าเวลามัดเสร็จแล้วเนี่ยพอขึ้นไปนอนเนี่ยเปลมันจะมันจะตกลงมาอีกนะครับมันก็อาจจะ มันไกลเกินไปอ่ะเชือกมันต้องหย่อนเวลาเราขึ้นไปนอนเนี่ยเพราะฉะนั้น มันต้องมัดสูงมากเลยนะ มันถึงจะทำให้ เปลไม่ตกลงถึงพื้น นึกออกไหม จริงๆถ้าจะใช้ เชือกที่เขาให้มาแล้วก็มัด มัดหัวเปลติดไว้เลย ก็ได้นะครับแล้วก็เอา carabiner มาเกี่ยว เราก็แค่ หาเชือกแบบนี้มาอีกเส้นหนึ่งที่เอาไว้คล้องกับต้นไม้แค่นั้นเองมันก็ไม่ยากละ ก็ได้เหมือนกันนะแต่ผม ผมว่า ผมถนัดแบบนี้มากกว่าผมไม่อยากเสียเงินซื้อ carabiner แล้วแล้วผมก็ใช้ แค่นี้แหละไม่ไม่น่าจะได้ใช้บ่อยแล้วก็ไม่น่าจะได้เอาไป ผูกที่อื่น <laughs> คงผูกนอนอยู่ในบ้านนี่แหละ นะครับก็เลยเอาเป็นแบบนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวดูวิธีผูกกันเลยดีกว่าว่า เราจะผูกกับต้นไม้เนี่ยเราจะผูกเงื่อนแบบไหนยังไงดี วิธีการผูกเปลกับต้นไม้นะครับ เอาเชือกจากเปลมาวนรอบต้นไม้หนึ่งรอบ วนมาข้างล่างแบบนี้ แล้วก็ วนกลับ รอบตัวเองสองรอบนะครับนี่คือรอบที่หนึ่ง รอบที่หนึ่ง รอบที่สองนะครับ เสร็จแล้วเอา เชือกที่เหลือ ไปทำเป็นห่วงแบบนี้ นะครับ แล้วควานหา ควานหาเส้นเส้นนี้ เส้นที่มาจากเปลตรงๆเนี่ยนะครับ สอดเจ้าห่วงที่เราทำได้เอาไว้เนี่ย สอดห่วงที่เราทำเอาไว้ตัวนี้นะครับ สอดเข้าไป ตรงนี้นะครับ แล้วดึง ออกไปให้มันยาวๆหน่อย แล้วรูดตัวนี้ เรียบร้อยครับ เวลาปลดเปลเราจะดึงแค่คือถ้าถ้าดึงเส้นนี้ไม่ออกอยู่แล้วนะครับเวลาปลดเปลเราก็ดึงแค่ตัวนี้ หลุดแล้วเรียบร้อย ดูวิธีผูกอีกครั้งนะครับ เราเอาเชือกที่ผูก เชือกที่ออกมาจากเปลนะครับมาวนรอบต้นไม้แบบนี้ ลงมาข้างล่างนะแล้วก็ วนรอบตัวเองสองรอบ นะครับ รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง นะครับ เสร็จแล้วเอาเชือก ไปทำเป็นห่วง แบบนี้ แล้วก็ ไปอ้อมล่างอ้อมข้างใต้เส้น เส้นที่มาจากเปลนะครับอ้อมข้างใต้แบบนี้ แล้วดึงออกไปให้ยาวๆหน่อย แล้วก็รูดติดกับต้นไม้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ ผูกแบบเดียวกันทั้งสองข้างนะครับเราก็จะได้เปล ผูกแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะทีนี้เราก็จะเอาเชือกอีกเส้นหนึ่งนะครับเป็นเชือกเล็กๆนะมาผูกยึด ตัวมุ้ง ไว้กับต้นไม้เช่นเดียวกัน จะทำให้มุ้งยกขึ้นมานะมุ้งก็จะได้ไม่ หล่นไปโดนหน้าเราเวลาเราเข้าไปนอนข้างในนะครับ เรียบร้อยครับผูกเสร็จเราก็จะได้เปลมุ้งพร้อมนอนแบบนี้นะ ทีนี้ที่ต้อง คำนึงถึงนิดนึงก็คือตัวซิปอะครับมันมีอยู่ข้างเดียวนะเพราะฉะนั้นจะเข้าจะออกด้านไหนเนี่ยก็ต้อง หันเปลให้ถูก ให้ถูกด้านก่อนนะครับมันมีซิปอยู่ข้างเดียวจะจะลงเปลข้างนู้นไม่ได้ <laughs> นะครับ เรียบร้อย อึ๊บ เรื่องราวของเปลมุ้งนะครับก็คงประมาณนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตาม YouTube Channel ไปไหนมาบ้างและ Facebook Fanpage ไปไหนมาบ้างเอาไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีแกดเจิตน่าสนใจเราก็จะเอามานำเสนอกันอีกนะครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องของ การเดินป่าแล้วก็การขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวด้วยยังไงกดติดตามเอาไว้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ